แรง มาริโอ้ โดนตั้งกระทู้วิจารณ์รูปร่าง ลั่นแอน ทองประสมบอกประจำ มาริโอ้ เมาเลอร์ โดนตั้งกระทู้วิจารณ์รูปร่างหน้าตา ลดหุ่นหน่อยเถอะออกกล้องจะได้ดูดี ลั่นแอน ทองประสมบอกแล้ว แต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับพระเอกสุดฮอต มาริโอ้ เมาเลอร์ เราจะเห็นผลงานมากมายหลายด้านของเขา มีสาวๆตกหลุมรักในฝีมือความสามารถและความหล่อเหลา แต่ล่าสุดหนุ่มมาริโอ้ดันถูกตั้งกระทู้วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างที่ชาวเน็ตตั้งหัวข้อบอกว่า มาริโอ้คือไม่รักษาหุ่นเลย ล่าสุดเห็นคลิปในติ๊กต็อกแฟนคลับเอามาลง หน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนา ดูทรงเป็นคนอ้วนง่ายด้วย พร้อมบอกต่อว่าลดหน่อยเถอะ ออกกล้องจะได้ดูดี แอนทองก็บอกประจำ แต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่